ก็สวัสดีครับผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ อันนี้ก็พามาติดตามผลงานจาก ลำโค่นนะครับ ที่เราพลิกวิกฤต ให้เป็นโอกาสนะครับนี่ อันนี้ที่ว่าครั้งก่อนที่ว่า ไผ่ในกอเราโค่นนะครับ และเอ็นลงมานะครับนี่ อันนี้วันนี้ก็กิ่งเขาก็แตกออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับนะที่ว่าทำคลิปชุดเก่าไปนะครับ นี่นะครับ ได้เยอะกว่าปกตินะครับ ปกติลำหนึ่งเราจะได้แค่ประมาณ 4 กิ่งนะครับ นี่คนงานก็ทำการ ตอนกิ่งนะครับทำการตอนกิ่ง นะครับ ก็จะได้อยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับเนี่ยเมียซอ
อันนี้16ครับ
16 กิ่งนะครับต่อ 1 ลำนะครับ 16 กิ่งต่อ 1 ลำ กิ่งละ 40 บาทนะครับโอ้โหได้เยอะกว่าที่ทำแบบปกติอีกนะครับ <laughs> รู้สึกว่า อยาก ให้โค่นแบบนี้ทุกกอแต่น่าจะเป็นปัญหานะครับ ในการเข้าออกนะครับ เดี๋ยวก็จะ มาคิดหาวิธีทางนะครับว่าทำยังไง แต่โดยปกติอะถ้าเป็นลำที่ตรงอะ ถ้าเราตัดปลายแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นลำตรงนะครับ ถ้าเราตัดปลายแบบนี้ นะครับ ตัดปลายแบบนี้เขาก็ไม่ออกถึง เท่าไหร่นะ10เท่าไหร่นะ
16ครับ
เขาก็ไม่ออกถึง 16 กิ่งนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจ แต่ถ้าแบบเนี้ยทำไมเขาออกถึง 16 กิ่งนะครับ นี่นะครับ คนงานเมียซอกำลังตอนกิ่งอยู่นะครับ 16 กิ่งนะครับ ทั้งที่ปกติเขาน่าจะออกแค่นะครับ ปกติเขาน่าจะออกแค่ สองป้องนะครับเขาเรียก2ป้องนะครับ แค่นี้นะครับ แต่พอเอ็นลงมาปุ๊บเขากลับออกทั้งหมด 16 กิ่งนะครับ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่า เราก็ ใช้ผลประโยชน์ในการ โค่นของเขา มาสร้างรายได้ให้กับเราเองนะครับ ลำนี้ก็ได้อยู่ประมาณ 500-600 บาทนะครับ ต่อการตอนนะครับ นี่นะครับ ผ่านไป 2 อาทิตย์นะครับ กิ่งก็สูงยาว ให้เราออกมาแล้วประเด็นคือเขาแข็งแรงสมบูรณ์ด้วยนะครับนี่สังเกต เขาจะมี 1 บ้างมี 2 บ้างนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาติดตามชมตอนที่ว่า เราเอา กิ่งนี้ลงอีกทีหนึ่งนะครับ เอากิ่งที่เราตอนไว้ลงอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเราจะได้รากทั้งหมดเลย 16 กิ่งหรือเปล่านะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ